สิบนิ้วพนม แล้วก็ ลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง วิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะงอใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนา จำนาง เสรี ไม่ล ขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอ จงช่วยดูสะกดให้มีมนต์คลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แค่บาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่ เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลงกราบแค่บาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่ เมืองชนวอนหลวงปู่ทวดวัดช้าง โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
เสรีขอพรนะครับ
ผ่านไปนะครับเดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวเราประมูล
ดิมีอีกสองกระทงนะฮะสองกระทงนี่สองกระทงสำคัญ
จ้ะครับ
ครับผม
อ่าอ่าเขาเรียกว่าไฮไลท์ในงานนี้เลย
ถูกต้องครับ
กระทงของ
อันนี้ของ
หลวงปู่แพ้ว
เจ้าอาวาสวัดรางมันก็คือพระอธิการสมศักดิ์ อินโท
อ๋อ
แล้วก็กระทง
อันนี้พระหลวงปู่แพ้วนะครับพระราชมงคลวชิราคมนะครับ
จาก
ครับ
ในวาระครบหนึ่งร้อยสามปีอีกสองวันข้างหน้า
ใช่ตอนนี้เหลือห้าพันกว่าใบ
สองกระทงนี้ ไม่เหลือเหลือไม่ถึงห้าสิบกระทง
อ๋อไปเหลือห้าสิบนะครับก็เอา
นะฮะนอกนั้นแล้วก็จะเลือกกระทงที่ทางน้องๆนำมาประมูลนะครับผม
ข้างหน้านี่ ครับ นี่นี่นางกระทงนี่ดูแฉลมแช่มช้อยทุกคน
นางนพมาศนางนพมาศ
นางนพมาศ
หมื่นบาทจอมยุทธทุ่งลูกนกสองหมื่นบาท ใบแรกมาแล้วครับสองหมื่นบาทนายใหญ่ประมูลกระทงทิ้งสองหมื่นห้ากลับบ้านเสียงก้องแก้งก้องแก้งในครัวเดี๋ยวก็ดู
นับเลยไหม กันมาแล้ว
ต้อง
กระทงกันที่สองนะครับศิษยานุศิษย์สร้างถวายครับ
ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นครับน้องพีทสองหมื่นครับ
สองหมื่นครับมีไหมฮะ สองหมื่น
สองหมื่นนะครับ สองหมื่นหกใครฮะ น้องเกดสองหมื่นหกกับกูว่าต้องไปรับโจทย์มาจากคนอื่นแน่ๆ
สองหมื่นเจ็ดนับสามครับปิดประมูล
ปิดประมูลครับน้องเฮิร์นวัดรางมันนะครับ
ประมูล
ครับผมอ่าน้องไปส่งที่ห้องคุณเหินอยู่นู้นน่ะ Hello What's your name?
กระทงใบนี้นะครับ
What's your name? Sarah. Sarah. Where you come from?
I come from Canada.
Oh, I come from Canada. หนองคายหนองคาย Canada. สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งพันบาทที่พี่ไก่ครับ
พี่ไก่สามหมื่นหนึ่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ บารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี
เจ้าวาดนะครับพระอธิการสมศักดิ์ อินโทนะครับเป็นรายการ
ครับ
ที่หนึ่งของรายการพิเศษ
อ่าเป็นรายการที่ ครับผม
นะครับคือโลกนะครับเหรียญสร้างปีพศสองพันห้าร้อย
เนื้อทองคำมีทั้งหมด
ห้าสิบหกนะครับ
หกเนื้อครับผมนะทองคำนวะ
เหรียญเปิดโลกเนี่ยจะพิเศษก็คือด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวด
เงิน นะครับแล้วก็อัปปาก้าทองแดงนะครับ
จะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเค็มแล้วด้านหลังจะเป็นหลวงปู่แผ้ว ปวโร
อ๋
จ้ะ
เพื่อหนึ่งเหรียญเมื่อนครปฐมครับ
อคำ สี่แสนหนึ่งหมื่นครับ
สี่แสนหนึ่งครับ
สี่แสนหนึ่งพี่พีทครับ
ชุดนี้นะครับจะได้จะได้รับ
เท่าไหร่ฮะ
สี่แสนสามครับนี่ครับจะได้รับชุดนี้นะฮะ
สี่แสนสาม พี่อะไรคน
ชุดทองคำเลย
ชื่ออะไรนะครับ
ชุดทองคำครับ
ครับอาจารย์เป้า
ตอนนี้คดีพลิกครับมาอยู่ที่พี่พีท
พี่พีทครับ
พี่พีทนะครับหกแสนบาทนะครับนับ
พีหกแสนนับหนึ่งครับ
หกสวยงามนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะนางนพมาศเดี๋ยวคนหนึ่งเอากระทงไปส่งใช่ไหมเอาไปส่งด้านล่างครับยกยกกระทงไปส่ง
ฝากบุญ ยังโอ้โหไม่ตัดสิ
นะครับ
หกแสนเก้าอึ้งรณชัยครับ หกแสนเก้าเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสนที่คุณน้องพีทครับ
ครับ
แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
แปดแสนเก้าครับ แปดแสนเก้า
แปดแสนเก้า
แปดแสนเก้าครับโอ้โห
โอ้ยแปดแสนเก้าครับ
เอาละ
แปดแสนเก้านับหนึ่งเก้าแสนครับโอ้โหนี่ฮะ
เก้าแสนครับเอ เก้าแสน
เก้าแสนเก้าแสนเก้าแสนนับหนึ่งเก้าแสนนับสามครับนับสามครับ
เก้าเรียบร้อยครับสั่นกระดิ่งครับผม
โอ้โหปรบมือให้กับพี่
พี่พระภูมิครับครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับเศรษฐีใจบุญจากห้วยกระบอก
ครับ
นะครับก็ให้พี่และครอบครัวร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องด้วยนะครับ
อ่าโอ้
โชคดี อ่า โอเคนะครับเรียบร้อย ของผมครับ เดี๋ยวผม เราไปนู่นแล้ว มามามานี่
เออ ไอเมย์คนอ่ะเฮ้ย นั่นอ่ะคนไม่มาแล้ว
เป็นวิดีโอหรือรูปนะคะ